บ้านหน้าตาวนะคะบ้านหน้าตาว วันนี้พวกข่อยพักเที่ยงนะคะนี่ กินข้าวแล้ว
นั่นนั่นนั่นเป็นบอกเป็นบอกปุปะปุปะในกลางๆนั่น
มาหาว่านแห
เป็นฝูงเลยนั่นนั่น
ศาลาบ้านหน้าตาวนะคะศาลาหัวเอ้ยสะพานสะพาน
นั่นละ
เห็น
โอเค
บักยางไงเลย นี่กำลังเฮ็ดบ้านริมน้ำเนี่ย บ้านริมน้ำอยู่นี่ พักเที่ยงกับมาว่านแห เออสองบาทสองบาท แค่สองบาทเด้อนี่
ไปเดี๋ยว
เอาอีกเอาพอแล้วบ่
ไปไกลเลยเวลาเขายัง
โอ้ยมันก็เลียดได้อยู่ซามันติดน่ะนะข่อยก็บ่ได้ว่าได้ล่ะ เว้ย
ว่ากูน่ะจะขึ้นมา
ซามันติดก็ว่าเอาเป็นหยังนี่เฮ็ดงานบ่ายสองก็ได้ตัว พูนฝากพุ่นรถ
ที่หมดรู้เข้าวานเจอกันข้อห้อมมันดิ
พุ่นน่ะอื้อ
ข้อห้อมมัน มันเขาเอาด่างตัดทันที
ฝนตกสองมือติดกันว้ายบ่อนอยู่กลางพุ่นน่ะ
นั่นละนั่นละฟูงนั่นละมันอาจจะเข้ามานี่นี่
ปาด ปาดปาดฝูงนั่นคือหลายแท้
เดี๋ยวมันเข้ามา
ปาดฝูงนั่นแม่
เข้ามานี่จับเลยแล้ว
อุ้ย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  นี่ตัวบักใหญ่พี่ศักดิ์ฝูงต่อหน้าเจ้าน่ะ นับได้แล้วสามสิบตัว พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันสามสี่เป็นร้อยไปเลยนี่
เป็นร้อยเลยบ่น่ะ ปาดพี่ศักดิ์เจ้าเบิ้งต้องขามเจ้าพี่ศักดิ์ บ่อนบวบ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 อยู่พุ่นน่ะ อือมีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อม พุ่นน่ะมันมันบ่อนบูบาบูบาอยู่พุ่นน่ะพี่ศักดิ์ โอ้ยพักเที่ยง เขาเจ้าว่าบ่ายโมงสิไปเฮ็ดงาน พุ่นน่ะสดๆนะคะนี่สดๆแค่พักเที่ยงนะคะนี่